สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ <coughs> วันนี้ก็ จะ มาแนะนำ มีดสเกลมนะครับ ก็ เป็นมีดที่พกพา ค่อนข้างสะดวก นะครับ น้ำหนักตัวมีดอยู่ที่5 ขีด นะครับ5 ขีดเกือบครึ่งนะครับ5 ขีดครึ่งนะครับ เมื่อ ใส่ปอกรัดเข้าไปแล้วนะครับก็อยู่ที่6 ขีด นิดๆนะครับ6 ขีดนิดๆเนี่ยนะครับ สำหรับฝักตัวนี้นะครับ ทำมาจาก วัสดุ PE นะครับ PE ตอกย้ำด้วยตาไก่ นะครับ <coughs> แล้วก็มีคลิป รัดเข็มขัดแถมให้ด้วยนะครับ ด้ามไม้ประดู่ครับ ลงแลกเกอร์เอาไว้บางๆครับ เพื่อรักษาเนื้อไม้ นะครับ <coughs> ใบมีดนะครับ ยาว 11 นิ้ว นะครับ คมขัดผิวกระจก นะครับส่วน ด้านสัน ปล่อยทิ้งผิวไฟบางๆเอาไว้ นะครับ <coughs> ครับ ดูชัดๆนะครับ ด้าม6 นิ้วนะครับ สัน 5 มิล ไล่เรียวปลาย นะครับ ปลายก็จะงอนๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ ขุดสับ นะครับเอาไว้ขุด นะครับ ขุดแงะนะครับ น้ำหนัก เหมาะมือครับ น่าใช้นะครับ น้ำหนักดีนะครับ ไม่หนักไม่เบาพอดีพอดีนะครับ <coughs> มี ร่องเลือด สองร่องนะครับ พกติดตัวได้สบายครับ ค่อนข้างที่จะคล่อง นะครับ ไม่หนักเกินไป นะครับ พอดีพอดี นะครับ <coughs> ทีนี้เราก็ มา เช็คความคมดูบ้างนะครับ กระดาษดูนะครับ โอ้ คมหวานดีครับ เจี๊ยบๆเลยครับ ช้าๆนะครับ ช้าๆอีกทีครับ โอ้ยหวานจริงๆครับ ไม่มีสะดุดครับ คม ดีครับ ประมาณ 90% นะครับ สนใจทักเข้ามานะครับ ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์เดียวกันครับ 084 264 5977 084 264 5977 นะครับ ราคาไม่สร้างตึกครับ ราคามิตรภาพกันเองครับกันเอง สนใจทักเข้ามานะครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมและก็ ให้กำลังใจกันมาด้วยดีตลอดนะครับ ก็ <coughs> ผมจะ เอามาลงเรื่อยๆนะครับ ลงเรื่อยๆมีด สะสมผมค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะระบายออก นะครับ มันไม่มีที่เก็บแล้วนะครับ เรื่องของเรื่องคือไม่มีที่เก็บนะครับ <coughs> มีอยู่หลายร้อยเล่ม นะครับ ก็เลยจะ ระบายออกมั่ง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม